The future of our country. Democracy in the heart of the people.
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ผู้ร่วมชะตากรรมเกิดแก่เจ็บตายที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ เงียบไปหลายวันนะครับไม่ใช่อะไรหนึ่งการเดินทางเพื่อเตรียมงาน และก็เหตุที่ว่าเงียบนี้ นึกว่า ในภาวะสังคม อยู่ใน เหตุการณ์รุ่มร้อนเช่นนี้หลายๆเรื่องเนี่ย เราจะพูดอย่างไรดี นะครับก็เลยคิด พิจารณา นะครับ ว่า ในไม่ช้าไม่นานเนี่ยเราก็ไม่ได้ส่งเสียงแล้ว ชีวิตก็เดินมุ่งหน้าไปสู่เชิงตะกอนมุ่งหน้าไปสู่หลุมฝังศพจบทุกร่าง จบทุกคนไม่ว่าจนหรือรวย ก็ในระยะเวลาอันแสนสั้น ผมคิดในใจว่าจะพูดอย่างไรดีให้สังคมได้เข้าใจในบริบทการเมืองขณะนี้ ที่ราชประสงค์จตุพรพรหมพันธ์ ทนายนกเขาและคณะ ก็ยังไปไล่ ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมรับระบบสามปอ ก็ไล่กันต่อไป แม้พี่น้องประชาชนจะบังตา ก็เราจำเป็นจะต้องไปแสดงสัญลักษณ์กระตุกเตือนผู้มีอำนาจ ว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีเสียงตัวแทนของประชาชน ไปส่งเสียงบ่นไปส่งเสียงตำหนิติชม นะครับ ผมนั่งคิดตลอดเวลา ว่าการที่ประยุทธ์อยู่ครบแปดปีเนี่ย เจตจำนงของรัฐธรรมนูญต้องการไม่ให้สืบทอดอำนาจ ไม่ให้ฝังราก เพื่อที่จะมาต่อยอด อำนาจถ้าอำนาจที่ดีก็ไม่เป็นไรกลัวว่าจะมาผูกขาดต่ออำนาจความชั่ว เจตนารมณ์รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าแปดปี แต่ ทางข้อกฎหมายถ้าไปตีความมันก็มากเรื่อง ตามที่จริงแล้วถ้ายึดหลักเจตนารมณ์เนี่ยก็ทุกอย่างก็จบสิ้น แต่ประยุทธ์พยายามดิ้น เพื่อหาทางรอด จะสืบทอดอำนาจต่อไป ผมไม่เข้าใจเหมือนว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาต้องการสืบอำนาจเพื่ออะไร นะครับ ตามที่จริงครั้งแรกเขาก็บอกว่า จะเข้ามาอยู่แค่ปีกว่า จะเข้ามาสร้างความปรองดองแก้ไขความขัดแย้งแบ่งฝ่ายมาคืนความสุขมาปฏิรูปประเทศ นั่นคือเจตจำนงของเขาเองปีกว่าๆแต่เมื่อเลยปีกว่าขึ้นมาถึงเวลาการเลือกตั้ง คนเหล่านี้ก็ไม่ยินยอมออกจากอำนาจและไม่ได้ปฏิรูปอะไรแม้แต่น้อย นะครับ ผมไม่ต้องพูดแล้วพี่น้องประชาชนเห็นชัดเจน แม้แต่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่ ประยุทธ์จันทร์โอชาไปเอาคนที่มีข้อหา เกี่ยวกับการโกงการทุจริตคิดมิชอบทั้งหลาย เอามาไว้รอบกายเอามาแต่งตั้งเป็นคณะรัฐมนตรี แค่นี้มันก็ สอพลอชั่วพอแล้ว อย่าพูดถึงเรื่องอื่นเลยครับ การที่จะมานำเสนอนโยบายอะไรนั้นเนี่ย กติกาขั้นพื้นฐานของกฎหมายต่างๆรัฐธรรมนูญมันจะต้องเป็นที่ยอมรับ ของทุกฝ่ายก่อน แต่นี่รัฐธรรมนูญของประยุทธ์ร่างขึ้นมาพวกเดียว แล้วก็ไปบังคับ แกเหมือนจะแกบังคับให้พี่น้องประชาชนรับประชามติ นะครับก็ผ่านมาสิบหกล้านเสียงทุลักทุเลและที่ทุเรศทุรังก็คือ ตั้งสวมาสองร้อยห้าสิบคน เอามาเพื่อเลือกหัวหน้าคสช.คือประยุทธ์นี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรี และก็ตั้งเลื่อนไปห้าปี ทั้งที่สสเนี่ยเขามีวาระแค่สี่ปี แต่ตั้งสวเพื่อจอ จอที่จะเลือก ผู้มีอำนาจต่อไป นี่คือสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรแล้วพูดไปก็มากเรื่อง เอาเป็นนั้นว่าความชั่วดีทีห่างทั้งหลายที่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำขึ้นมาเนี่ยมันมากมายกว่า ความดี พี่น้องอย่าไปหลงไหลบัตรประชารัฐ อย่าไปหลงไหลเงินแอปเงินคนละครึ่งต่างๆนั่นเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนเป็นเงินกู้ที่ประยุทธ์ กู้มาทั้งสิ้น กู้มาเพื่อไม่ใช่สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องประชาชนเอาแค่พอยาไส้ไปวันๆสร้างผลงานว่าได้ช่วยเหลือประชาชนแล้ว ผมนั่งรถมานี่เห็นนะครับคิดตลอดเวลาแต่เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องแปลกเป็นอย่างยิ่งมีเฉพาะฝ่ายค้าน ฝ่ายจตุพรพรหมพันธ์ และก็นักวิชาการอีกไม่มาก ที่ออกมาไล่ประยุทธ์ออกมาว่าประยุทธ์ครบแปดปีแล้วที่ออกมาส่งเสียงดังๆแต่ฝ่ายรัฐบาล ทุกพรรคเงียบกริบ มันแปลกครับ ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายประชาชนคนรักความเป็นธรรมมองต่างกัน บรรดาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายกอบต นายกเทศมนตรีนายกอบจทั้งหลาย เขาก็เงียบ ไม่ได้แสดงอะไรเลยเพราะพวกนี้เขาก็อยู่ในอำนาจเหมือนว่าจะถูกครอบงำ อยู่อย่างนั้น สมาชิกอบตสมาชิกอบจสมาชิกเทศบาล ก็ใครก็ไม่เคยออกมาคัดค้าน มีแต่พวกจตุพรพรหมพันธ์ทนายนกเขาจอมพลปฏิวัติและบ้าบอคอแตกไม่มาก ออกมาเห็น แตกต่างจากพวกนั้น ผมมองดูแล้วประเทศนี้นี่นะครับ คนจะเฉยจะเฉยชา เฉยชาต่อประเทศชาติ คนมีอำนาจชั่ว มันก็จึงอยู่ในอำนาจต่อไปแค่นั้น มาถึงณบัดนี้ วันนี้ เราอย่าได้ด่าสามปอทารก อย่าได้ด่าสามปอทรราช แต่ต้องด่าพรรคการเมืองทั้งหลาย ไม่ว่าประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา พรรคเล็กพรรคน้อยทั้งหลายพลังประชารัฐ พวกนี้แหละครับ ถ้าพวกนี้ออกมาส่งเสียงดังๆตามหลักการที่ถูกต้อง มีหรือประยุทธ์จันทร์โอชาเขาจะอยู่ในอำนาจได้ แต่พวกนี้ เมื่อได้ดีมีตำแหน่งแห่งที่มีผลประโยชน์กับระบอบประยุทธ์ ก็พอใจ ร่วมหัวจมท้ายกับระบอบประยุทธ์ต่อไปโดยไม่ใส่ใจใยดีว่าประชาชนเขาขาดตกบกพร่องอย่างไร เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้จำไว้เถอะครับว่า พรรคการเมืองเหล่านี้ เขาไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อพี่น้องประชาชน แม้ว่าแต่ละคนจะไปให้รีดในงานศพไปให้ซองอะไรต่อมีอะไรต่างๆนั่นมันเป็นแค่ปลีกย่อย มันเป็นแค่กับพี ทำความดีเพื่อเอาหน้า นะครับ เพื่อหวังผลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ทีนี้นะครับผมมาเทียบ อย่างที่จังหวัดกระบี่เขาไปเรียกร้องว่ามีการฆ่าคนตาย นะครับเสียขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปชนนักเรียนตาย นะครับยังไม่ตายดีแล้วก็ไปยิงสามศพ นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสลดหดหู่หลายคนก็ออกมาประณามหยามเหยียด ออกมาว่ามันน่าจะเพิ่มโทษให้มากมายไอ้ผู้ติดเมายาบ้าทั้งหลาย นะครับ และก็มีคนมาขึงป้าย ส่งเอกสารไปยังนายกประวิตรว่าให้เร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งหลาย ก็ประณามเรียกร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายให้มาดูแลแก้ไขตรงนี้ ผมมานึกดูทีหนึ่งว่าไอ้คนที่มันไปฆ่าเด็กเนี่ยที่มันเมายาบ้าเนี่ย มันไม่ได้สตินะ มันไปฆ่าคน โดยไม่มีสติเพราะฤทธิ์ของยาบ้า แต่มาเปรียบเทียบผู้มีอำนาจในขณะนี้ ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ได้เมายาบ้าแต่มันมีฤทธิ์แรงกว่ายาบ้า มันเมากิเลสตัณหามันเมาอำนาจจนขาดสติ ไม่ว่าสส พรรคการเมืองทั้งหลายในขณะนี้ที่ร่วมรัฐบาลนี่ เมาอำนาจ กิเลสตัณหา จนขาดสติ ปล่อยให้ สามปทรชน สามปทรชนก็เมาตัณหาเมาอำนาจเสพอำนาจมากเกินไป ถ้าไม่ได้เสพอำนาจต่อพวกนี้มันคงจะตายมั้ง มันก็เลยยอม ทำผิดกฎหมายมากมายก่ายกอง นะครับบิดเบือนกฎหมายบิดเบือนความจริงเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจต่อ ผมคิดว่าไอ้พวกเหล่านี้ มันร้ายกว่าโทษหนักกว่าคนที่เสพยาบ้าแล้วไปฆ่านักเรียนนะ นั่นมันเป็นแค่หนึ่งชีวิตเป็นแค่ครอบครัว แต่ผู้มีอำนาจที่เสพติดอำนาจอย่างขาดสติเช่นนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบรุนแรงทั้งประเทศ และนานาประเทศ นะครับเป็นเรื่องที่ร้ายแรง แต่เราไม่เคยมองข้ามแต่เราไม่เคยมองตรงนี้ นะครับ พวกนี้ไม่ได้เสพยาบ้าไม่ได้เสพอะไรนะครับแต่มันเสพติดอำนาจจนขาดสติ จนหลงลืมประชาชนปล่อยให้มีการฉ้อฉลปล้นชาติอย่างมากมายก่ายกอง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องติดตรอง ผมมองดูที่ หลายจังหวัดที่มีป้ายหน้าศาลากลางก็ดีหน้าสถานที่ราชการ มีป้ายว่าร่วมกันต่อต้านยาเสพติดเป็นพิษเป็นภัยทำลายชาติ มันก็ดี แต่ผมมานึกดูในมุมกลับอีกครั้ง ไอ้สิ่งที่มันเลวร้ายกว่ายาเสพติดเนี่ย ก็คือทุจริตเชิงนโยบาย ที่มันโกงกินงบประมาณของพี่น้องประชาชนไปทุกเมื่อเชื่อวันทุกองค์การบริหารส่วนตำบลแทบจะทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแทบจะทุก หน่วยงานราชการ ล้วนแต่มีการทุจริตเชิงนโยบายกันทั้งสิ้น นะครับที่มันกินประเทศชาติเนี่ย ทีนี้ยาเสพติด เราก็เห็นแล้วแหละครับว่าแก้กันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเรือนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จนมาถึงระบอบประยุทธ์สามแปดปีเนี่ยสามปอนี่อยู่แปดปีแล้ว ยาบ้าไม่คลี่คลาย อาชญากรรมไม่คลี่คลาย สิ่งผิดกฎหมายเพิ่มพูนขึ้น นะครับ แล้วเราจะ ทำอย่างไรดีกับพวกนี้ ประยุทธ์ประวิตรคุมหมดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคุมตำรวจทหารคุมฝ่ายความมั่นคง แต่สิ่งเหล่านี้ มันยังเต็มประเทศไทย เราแก้ไขถูกต้องหรือไม่ ทีนี้เรามัวแต่แก้ไขที่ปลายเหตุ ไปจับพ่อค้ายาบ้า จับกันมากมายก่ายกองเหตุที่เขาอยากจับเนี่ย ก็เพราะว่า มันมีเงินรางวัลในการนำจับ อย่างเมื่อสองปีที่ผ่านมารางวัลนำจับยาเสพติดเนี่ยที่แบ่งให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยสามร้อย กว่าล้าน ปีนี้ไม่ทราบ เมื่อมันมีรางวัลล่อใจรางวัลนำจับงบลับอะไรต่างๆเพื่อเอาไปสืบเสาะหาคนค้ายาคนทำผิดเนี่ย ความผิดเหล่านี้ก็ไม่เคยหายไปเลยคุกตารางเต็มกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคดียาเสพติด เรามัวแต่แก้ไขที่ปลายเหตุ ทีนี้ผมเคยคิดในใจว่า ถ้าเราไม่มีการเสพพี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลต่างๆไม่มีการเสพเนี่ย แล้วเขาจะขายใคร ทีนี้การที่เขามาเรียกร้อง ด่าว่าตำรวจปล่อยปละละเลยฝ่ายปกครองท้องที่อะไรปล่อยปละละเลยจนยาบ้ามันเต็มบ้านเต็มเมือง เมื่อก่อน เม็ดละสามร้อยพอมายุคประยุทธ์เนี่ยสามเม็ดร้อย <coughs> นะครับ <coughs> เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องโทษหัวหน้ารัฐบาล หนึ่งประยุทธ์ประวิตรคุมตำรวจทหารและก็สองอนุพงศ์ ทำไมที่พูดเช่นนี้ เพราะแต่ละหมู่บ้านตำบล มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนมีผู้ช่วยสองคนว่าสามคนนี่แหละ ถ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันเหล่านี้ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ลูกบ้านของตัวเองประกอบอาชีพอะไรใครยาเสพติดบ้างเนี่ยใครเสพใครค้าเนี่ย มันจะหลุดรอดสายตาผู้ใหญ่บ้านกำนันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขตที่มันลุกลามบานปลายเนี่ยเราอย่าโทษแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจก็มีน้อยแต่คนที่อยู่ใกล้ชิดติดหมู่บ้านคือผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ย ไม่ได้ทำงานเต็มที่เต็มเวลาเต็มกำลัง คนพอได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องซื้อกันมาเป็นล้านนะ ซื้อกันหลายล้าน แข่งกันลงเป็นกำนันเนี่ย ผมสังเกตดูเนี่ย ถ้าซื้อมาเพื่อต้องการทำความดีมาปราบอบายมุขปราบยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายในหมู่บ้านของตนเนี่ยไม่เป็นไร แต่ไม่ได้ทำอะไรอะ มาเป็นลูกน้องในอำเภอมาเป็นเครื่องมือรัฐ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลามีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันคือตัวร้ายเลย เอาเงินจากผู้สมัครชั่วเนี่ย ไปแจกจ่ายไปข่มขู่คุกคามประชาชน พอเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันปุ๊บสิ่งแรกที่เขาทำ ก็คือ ขอใบอนุญาต พกปืน ซื้ออาวุธปืน ผมอยากจะเรียนถามไปยังผู้ใหญ่บ้านกำนันมีไว้เพื่ออะไร โจรผู้ร้ายก็ไม่ได้ปราบยาเสพติดก็ไม่ได้ปราบ เพราะฉะนั้นกลไกของรัฐเนี่ยมีอยู่เต็มพื้นที่แล้วแต่ทำไมยาเสพติดจึงมีอย่างมากมาย จึงวิงวอนไปยังหัวหน้ารัฐบาลและก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานี่ต้องไขลาน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ให้ทำงานอย่างเต็มที่ หมู่บ้านไหนมียาเสพติด มีอาชญากรรม นะครับ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันจะต้องร่วมกันรับผิดชอบจะต้องมีโทษถึงการปลด เอาคนที่มีคุณภาพคนที่ต้องการทำงานเข้ามา ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ นี่คือคือคือจุดบกพร่องของสังคมไทย เรามัวแต่ไปแก้ด้านบน ทีนี้เมื่อตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยถ้าพบคนเสพก็พาไปบำบัด พบคนค้า ก็สอบสาวราวเรื่องเขาดูสิ มันเพราะอะไรถึงค้ายาเสพติดเนี่ย หาวิธีธุรกิจอย่างอื่นให้เขาทำได้ไหม ผมว่าเนี่ยถ้ารัฐบาลตั้งงบไว้สักแสนล้าน และออกสแกนหาคนเหล่านี้ เอามาเข้าโครงการ มันน่าจะดีกว่าที่เราทุ่มงบประมาณไปในการปราบปรามปราบปราม แต่ไม่มีวันหมดสิ้น นะครับ สายสืบลงไปสอบหาว่าใครทำความผิดต่อไปก็ลงไปสอบหาว่าทำไมที่มันต้องทำความผิด ยกระดับคุณภาพชีวิตให้เขาได้ไหม นี่แหละครับแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครเนี่ยยาเสพติดมาก ผู้ใหญ่บ้านกำนันกรุงเทพมีเพื่ออะไร ผมอยากจะถามไปอย่างนี้ นักการเมืองเขาไม่กล้าพูดหรอกกลัวจะเสียคะแนน ก็เลยบ้านเมืองมันอยู่อย่างนี้ทุกคนหวังแต่คะแนนนะ กรุงเทพมหานครผู้ใหญ่บ้านกำนันมี ทุกแห่ง แล้วมีไว้เพื่ออะไรกลไกเหล่านี้ ไม่ได้มาดูอาชญากรรมไม่ได้มาดูยาเสพติด ไม่ได้ทำหน้าที่กินแต่ภาษีเปล่าๆไปเบิกค่าเรียน เบิกค่าพยาบาล เรื่องเหล่านี้นะครับเราจะต้องปฏิรูปต้องคิดกันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้พิจารณาดูเถิดว่าไอ้คน กินยาบ้าเมายาบ้าและไปฆ่านักเรียนสามศพเนี่ย กับผู้ที่เป็นรัฐบาลในขณะนี้เนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้เนี่ย ที่ไปหนุนให้ไอ้บ้าอำนาจสามตัวน่ะ ไอ้สามปอทารกเนี่ยมีอำนาจต่อไปเนี่ย แล้วฆ่าคนฆ่าเศรษฐกิจทั้งชาติ อะไรมันรุนแรงกว่า ขอให้คิดเช่นนี้ครับ เนี่ยวันนี้ก็เอากันเรื่องยาบ้า ไม่มีอะไรมากครับ เพราะฉะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่หรือจะไป มันไม่ใช่สาระสำคัญแล้ว สาระสำคัญก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป พี่น้องประชาชนจะใช้สิทธิ์กันอย่างไร นะครับจะเลือกคนที่ซื้อเสียงอีกไหม จะเลือกคนที่หนุนระบอบประยุทธ์อยู่ในขณะอีกไหม ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนได้ลิขิตได้ด้วยมือของประชาชน เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยมือของนักการเมืองชั่ว และขอให้ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ได้ร่วมกันตรวจสอบเอาผิด นะครับ คนที่ ปล่อยให้ มีการเล่นเส้น สิบตำรวจโทหญิงเข้ารับราชการโดยผิดหลักเกณฑ์เอาเปรียบผู้อื่น พลตำรวจเอกหนึ่งคน พลเอกหนึ่งคนสวสองสามคน นะครับ นี่คือระบบ ที่มันไม่น่าจะ พึงปรารถนา ไม่น่าจะเกิดขึ้น ในระบบ ในรัฐบาลประยุทธ์ เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นรัฐบาลปฏิรูป และคนที่มีความผิดพลเอกสองคนเนี่ยอยู่ใกล้ชิดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณทั้งสิ้น นะครับ และทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งครับ การที่ นายนิพนธ์บุญญามณี ได้ลาออกจาก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ไม่รู้ว่าลาออกเพราะจนตรอกหรือเปล่าสสอนาคตสสก้าวไกล นะครับขอให้สัมภาษณ์มาน่าคิด นะครับผมอ่านตามนี้นะฮะ ผมก็ได้สดุดีคุณ นิพนธ์ไปแล้ว ถึงลาออกช้าลาออกด้วยวาระซ่อนเร้น ก็ยังดีกว่ายังอยู่ในตำแหน่ง นะครับ อย่างอีกหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งของพรรคภูมิใจไทย ไม่รู้สึกรู้สาอะไรปปช.ชี้มูลความผิด อีกคนหนึ่งศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังไม่ยอมลาออก อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคบอกว่า มาตรฐาน คุณธรรมทางการเมือง ของเราไม่เหมือนกันของแต่ละพรรค เพราะฉะนั้นการที่หัวหน้าพรรคพูดเช่นนี้นี่ครับพี่น้อง เราไม่สมควร ที่จะไว้วางใจพรรคเหล่านี้อีกต่อไป ของนิพนธ์นะครับผมอ่านหน่อยนะครับ นายนี่ เหมือนว่าเป็นการรู้ล่วงหน้า ถึงการพิจารณาคดีหรือไม่ ที่นิพนธ์ลาออกเนี่ย ก็ลาออกพอลาออกปั๊บมันไม่ต้องขึงพืชมันไม่ต้องมีคำวินิจฉัยตอนนี้เขาก็ ศาลบอกว่าสั่งจำหน่ายคดีนิพนธ์ เพราะฉะนั้นนิพนธ์ผิดถูกอย่างไรก็ไม่รู้ แต่สสอนาคตใหม่สสก้าวไกลก็บอกว่า นะครับ ตอนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ครั้งแรก ชี้ให้เห็นเรื่องการใช้อำนาจ ผลักดันโครงการอุตสาหกรรมจะนะ เอื้อประโยชน์นายทุน นะครับ หลังพบ การกว้านซื้อที่ดินออกโฉนด ทับที่ดินทำกินของชาวบ้าน พบเครือญาติเครือข่าย เอี่ยวการจัดซื้อที่ดินในพื้นที่ รวมถึงการจ่ายเงินให้บริษัทเอกชนประมูล รถ บำรุงทางอเนกประสงค์ของอบจในขณะนั้น คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจนิพนธ์บุญยมณีนะครับเมื่อมาถึงตอนนี้ แม้จะแสดงสปิริตลาออกแต่เราก็ไม่รู้ว่า ในสิ่งที่คลางแคลงใจทั้งหลายเนี่ย มันเป็นอย่างไร นะครับเกี่ยวกับการ ปัญหาที่ดินทั้งหลายพี่น้องไปค้นดูเถอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนถ้ามีความจริงใจ พอถูกคดีปุ๊บ มันจะต้องแสดงสปิริตลาออกก่อนถ้าเรายังอยู่ในตำแหน่ง การจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ก็มันไม่สง่างาม ใครจะกล้าสอบสวนแบบตรงไปตรงมาเมื่อเขานั่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี นะครับวันนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ มาให้กำลังใจ ว่ายังสู้ต่อไป ว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปต้องแยกข้าง แยกข้างให้ชัด พรรคใดที่หนุนประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนี้ ไม่รู้สึกรู้สาถึงการเป็นนายกแปดปีของประยุทธ์ ก็ถือว่าเขาไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ที่มีความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน เราร่วมกันกวาด ออกจากเวทีการเมืองขอให้เลือกพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันทุกพรรคการเลือกตั้งครั้งหน้า เสรีรวมไทยเพื่อไทยก้าวไกล ไทยสร้างไทย และก็อีกหลายๆพรรค นะครับต้องต้องแยกข้างครับพี่น้องถ้าเรายังเลือกกันมั่วตัวแยกชั่วแยกดีไม่ได้ เราก็คือคนทำงานรับใช้ คนหน้าที่คนมีหน้าที่จ่ายภาษี ให้นักการเมืองโจรเอาไปผลาญ อย่างสุขสำราญ ขอบคุณทุกท่าน โชคดีปลอดโรคปลอดภัยครับ